อรุณสวัสดิ์ท่านตื่นมามาดูคลิปผมด้วยนะครับวันนี้ผมดิวอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Roblox หน้าของ The Duck Dictator นะครับผมน่าจะอย่างนี้นะครับ เป็นเกมRoblox แนวคล้ายๆ Among Us นะครับคุณผู้ชมก็คือแบบหาคนแปลกหาคนสัตว์อะ SUS ที่แปลว่าแปลกครับคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้นะครับ ชื่อเกมมันแปลว่าเผด็จการนะคุณผู้ชมมันแปลว่าเผด็จการนะครับแล้วก็ขอพูดไปแล้วว่า คลิปนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองหรืออะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น YouTube ก็อย่าหาแบนผมเลยนะครับ อันนี้ผมแค่พามาแนะนำเกมนะครับคุณผู้ชมก็ให้ผู้ชมเข้าใจไว้ณที่นี้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เรานั้นจะทำการไปอยู่ในรัฐสภานะครับ โดยที่จะต้องใช้ผู้เล่นอย่างต่ำอย่างน้อย5คนนะผู้ชม แล้วก็ ถ้ามีคนเยอะหน่อยก็สูงสุด10คนครับ ซึ่งเราจะ ถูกสุ่มให้เป็น3ประเภทด้วยกันนะครับคือครับผมในรัฐสภาก็คือประเภทแรกคือ Freedom ก็คืออิสรภาพหรือประชาธิปไตย2 Atrium มั้งที่แปลว่าเผด็จการนะผู้ชม แล้วก็อันที่3คือDictator เนี่ยที่แปลว่าเผด็จการเหมือนกันผมซึ่ง3อันนี้แตกต่างกันพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะ Freedom เพราะแตกต่างกันมากสุดแล้ว Freedom นะครับก็คืออิสรภาพหรือประชาธิปไตยก็ ประชาธิปไตยแหละครับ ส่วนไอ เผด็จการไอ Atrium กับไอ Dictator เนี่ยคือมันต่างกันตรงที่คือเหมือนไอ Dictator เนี่ยมันเหมือนจะมีอำนาจมากกว่าผู้ชม ในเกมเนี่ยนะเพราะว่ามันอำนาจมันค่อนข้างจะแบบว่า แบบสูงกว่า ส่วนไอ Atrium นี่ก็มีอำนาจเหมือนกันแต่เป็นเผด็จการแต่อำนาจน้อยกว่า ซึ่งในเกมนี้นะครับก็จะมีโอกาสสุ่มได้3แบบนี้ในเกมต่อตา ซึ่งก็ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีบอกโอกาสอยู่ ซึ่งถ้า Freedom นะครับ Freedom เราจะเห็นแค่เราคนเดียวนะครับว่าเราเป็น Freedom ส่วนเราจะไม่เห็นคนอื่นนะครับว่าใครเป็นอะไร แล้วก็ถ้าเราเป็นเผด็จการ Atrium อันสีแดงธรรมดาไอธรรมดานะครับ จะเห็นคนที่เป็นเผด็จการด้วยกันนะครับ แต่เราจะไม่เห็นคนที่เป็น Freedom นะครับ ก็คือ เราจะไม่เห็น Freedom แล้วก็ไม่เห็น Conductor นะครับเอ้ยไม่ Conductor อะไรอย่างนั้นแหละ ก็คือไม่เห็นคน ประชาธิปไตยกับไอเผด็จการอีกแบบนึงนะครับ จะเห็นกันแค่พวกเดียวกันนะครับผม แล้วก็ Dictator นะครับ ที่เราจะเห็นแค่ตัวเองแล้วก็ไม่เห็นใครเหมือน Freedom นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับ จะมีวิธีการเล่นแบบที่ผมอธิบายคร่าวๆที่ผมจะเข้าใจก็คือ เรานะทำการ จะเลือกประธานสภากับเอานายกมานะครับผู้ชมก็คือจะเป็นการเลือกสุ่มเลือกมาคนตอนแรกสุ่มเลือกมาคู่หนึ่งก่อน ถ้าเราอยากให้เขาเป็นแล้วก็กด yes นะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้เขาเป็นก็กด no นะครับผมเมื่อเรากด yes นะครับ ถ้าสมมติว่า ในห้องประชุมมันมี yes มากกว่านะครับ คู่นั้นจะได้เป็น แต่ถ้า no น้อยกว่าจะไม่ได้เป็น แต่ถ้าเท่ากันจะเสมอนะครับผม ซึ่งพอทำการได้เป็นแล้วใช่ไหมครับ สิ่งแรกก็คือประธานสภานั้นทำการสามารถเอากฎหมายออกไปได้ชนิดหนึ่งซึ่งกฎหมายจะมี2ประเภทคุณผู้ชมจะมีสีฟ้าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ก็ได้ มันจะมีสีฟ้าคือเป็นของเสรีภาพ อันนี้แล้วก็แบบที่2จะเป็นสีแดงนะครับของเผด็จการ โดยที่ประธานสภานะครับ มีหน้าที่ในการเอากฎหมายเลยอะไรเงี้ยออกไปได้1อัน ก็คือจะต้องเลือกว่าจะเอาเผด็จการออก หรือว่าจะเอา ประชาธิปไตยออกนะครับผมส่วนนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็คือมีหน้าที่เลือกจาก2อันที่เหลือจากของ ประธานสภาที่ตัดออกไป1อันนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ก็ ถ้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็ควรเลือกสีฟ้านะครับ แต่ถ้าสมมติว่าอยู่เผด็จการก็ควรเลือกสีแดงนะครับผมยกเว้นแค่ว่าจะแบบว่า ทำท่าทำหลอกแบบว่าเป็นอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไรเงี้ยคุณผู้ชม นะครับ ก็ จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ จนกว่าเกมจะจบโดยที่เราจะนับการชนะแพ้ชนะด้วยการนับแต้มนะครับผมซึ่งการเลือกนโยบาย1ครั้งนะครับ ถ้าสมมติเราเลือกสีฟ้านายกเลือกสีฟ้า และเป็นไอประชาธิปไตยเราจะได้ประชาธิปไตยจะได้1แต้ม แต่ถ้าสมมติว่าเลือกเป็นเผด็จการนะครับเผด็จการก็จะได้1แต้มนะครับผม ซึ่ง คะแนนเกมนี้ก็นับไม่เหมือนก็ไม่เท่ากันอีกเพราะว่าประชาธิปไตยจะชนะได้ต้องแค่5แต้มเท่านั้นนะครับ ซึ่งระหว่างทางใน5แต้มนะแบบ1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้มไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม ก็คือไม่มีอะไรเลย ก็คือแบบว่าแค่ชนะโหวตไอประชาธิปไตยไปเรื่อยๆเรื่องนี้ครับผม แต่ถ้าเป็นเผด็จการนะครับ จะมีอะไรระหว่างทางครับ ซึ่งเผด็จการนั้นก็จะมี ต้องใช้คะแนน6แต้มนะครับผม ซึ่งเยอะกว่าประชาธิปไตย1แต่มีอะไรให้ทำมากกว่าแน่นอนคุณผู้ชม โดยที่คนที่เป็นเผด็จการนะครับ จะถ้าสมมติว่าได้เผด็จการ1แต้มปุ๊บ มันก็จะแบบบางครั้งก็จะสุ่มแบบว่า บางครั้งมันก็จะมีบางครั้งก็จะไม่มีอะคุณผู้ชมมันแล้วแต่โอกาสแบบว่า แต้มแรกอาจจะไม่มีอะไร แต้มแรกอาจจะมีอย่างเงี้ย ก็ที่ผมเห็นก็จะแบบว่าเปิดประวัติคนอื่นได้ เล็งเป้าหมายคนอื่นอะไรสักอย่าง ไม่ก็ใส่เอฟเฟกต์ผมไม่แน่ใจอันนี้ แล้วก็สามารถสังหารคนอื่นในรัฐสภาได้คุณผู้ชม ซึ่งคนที่สังหารก็จะเป็นประธานนะครับผม เป็นประธานที่มาเป็นอยู่ตอนนี้ ซึ่ง ไม่ว่าคนนั้นจะเป็น freedom หรือว่าจะเป็นเผด็จการก็ตามสามารถฆ่าได้หมดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอันนี้ผมจะว่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีแบบพวกอะไรนะ assassin เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็ปิดเกมครับผม ซึ่ง บอกเลยว่าฝ่ายเผด็จการนั้นค่อนข้างโกงมากเลยคุณผู้ชม ถือว่าโกงมากๆ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่า ใช้ความแบบจิตวิทยาสูงมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วเราก็ต้องเชื่อใจ ไม่แน่แบบสื่อคนที่เราเชื่อใจอาจจะเป็นเผด็จการก็ได้ หรือคนที่เราอาจจะคิดว่าเป็นเผด็จการจะเป็น freedom ก็ได้นะครับผู้ชม ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างแบบจิตวิทยาสูงคุยกันมันมากเลยนะครับ แต่เกมนี้ค่อนข้างเป็นคนเล่นน้อยครับ ผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้จักไม่ก็อาจจะเล่นยากอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยครับ ผมก็อัดมาตั้งหลายคลิปแล้วนะครับไม่อัดมาตั้งคลิปไอ้ก่อนหน้านี้ผมอัดไป4 5 6 รอบ ผมก็กลัวอธิบายไม่เข้าใจผมเลยมาอัดอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้คุณผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะอธิบายดีที่สุดแล้ว ถ้าที่ผมทำได้ตอนนี้นะ มีแค่อย่างเดียวคือพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูนะครับอ่ะ ซึ่งเราก็จะไปรอในล็อบบี้ห้องเลยนี่ อันนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ3อันก็เข้าได้ผมเข้านี้แล้วกัน แล้วอันนี้ก็ได้ ก็ยังต่ำต้องใช้5คนนะครับ ผมก็จะ AFK รอต่อไปคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมหลังจากที่ผมรอหาห้องมาตั้งนานที่สุดก็ได้ห้องตรงนี้ครับ ประมาณ10นาที10กว่านาที20นาทีได้อยู่ครับผมดูคลิป YouTube อะไรไปหลายเรื่องอยู่ครับ <laughs> ถึงจะได้ห้องคุณผู้ชมเพราะว่าเกมนี้มันคนน้อยครับ แล้วผมก็โอ้ ว้าว โอ้ผมได้เป็น โหดผมได้เป็น อะไรครับผมได้เป็นเผด็จการสูงสุดเลยคุณผู้ชม ก็เอ้ามันเห็นด้วยเหรอโอเคแสดงว่ามันอาจจะเห็นแค่บางคนนะครับไม่ก็อะไรบางอย่างครับ อันนี้ก็จะขึ้นให้โหวตนะครับ ว่าเราต้องการให้ ไอผู้ชายคนนี้เป็นประธานาธิบดีไหมแล้วก็ให้คนนี้เป็นประธานไหมผมเลือกครับเพราะว่านี่เป็นเผด็จการเหมือนกันเลยผมจะให้เขาไปลบสิ่งดีๆออกแล้วให้เขา สงสัยกันเองนะผู้ชม ซึ่งก็คือการที่ว่าสมมติว่าการที่คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ เกิดการแบบว่าสมมติว่าเป็น แบบนโยบายออกมาแล้วเป็นประชาธิปไตยหรือแบบเผด็จการนะครับมันเรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า สองคนนั้นเป็นเผด็จการหรือสองคนนั้นเป็นประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอาจจะมีการแอบแฝงอาจจะมีการแบบจงใจตัด ตัวเลือกออกเพื่อห้ามให้คนอื่นเชื่อได้อย่างนี้ครับผู้ชมเพราะว่ามันค่อนข้างมีหลายอย่างเลยผมว่า มันต้องพิจารณาหลายๆรอบนะครับอันนี้ดูก่อน ฮะรอประธานเอาเลยเพื่อนเผด็จการจงเจริญไม่ใช่ละ อึบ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 กระโดดเลยนั่งเก้าอี้เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับของรัฐสภาคิดว่านะผมคิดว่าถ้าผิดยังไงขอประทานอภัยด้วยนะครับ สวัสดีพ่อหนุ่มสวัสดีเพื่อน อาญา นายคนอะไร I remember you จาก yesterday มี โอ้เมื่อวานน่ะเหรอ มี โอเคคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์แล้วครับก็คือมันประมาณว่าสมมติว่าประธานเราเลือก ประธานก็คือลบอันดีออกไปใช่ไหมครับแล้ว นายกก็คือทำการ เลือกนโยบายต่อแสดงว่า นายกคนเมื่อกี้นะครับน่าจะเลือกนโยบายของเผด็จการหรือไม่ก็เขาออกมันก็เลยเลือกอัตโนมัตินะครับคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าสองคนนี้มันยืนนิ่งเลย อ๋อ โรมันกายอี โรมันกายอีเผด็จการ หรือเขา AFK IDK แล้วกัน ผมย่อ I don't know อาจจะ AFK I don't know ไม่ก็เขาไม่ก็ผมว่าเขาอาจจะจัง ผมไม่รู้สิ อาจจะจงใจ AFK ไม่ก็อาจจะแบบว่า อาจจะ AFK จริงๆ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขายืนมาสักพักแล้ว แต่ตอนนั้นเขายังกระโดดอยู่กับผมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก่อนหน้านั้น คนสองคนสองคน AFK เดี๋ยวนะใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนนี้เหรอไอคนที่มัน AFK เป็นเหรอ โอ้เอาเลย เฮ้ย ผมได้เป็นอะไรอะผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีโหวตผมโหวตผมโหวตผมทุกคน ผมจะพาประชาธิปไตยมาหาทุกคนเอง ไม่ใช่แหละ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ freedom นี่คือแบบว่า ก็พูดอย่างนี้แหละ แต่เผด็จการแบบว่าเพิ่แซงนิดนึง บา D I K D I yes D I พวกเขา AFK ไม่เป็นไร ก็หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมหลายๆคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเรามาเล่นเกมนี้คุณผู้ชม มาหนุกมากเลยนะเล่นกับเพื่อนแบบเล่นเหมือน Among Us แต่แบบแถกันไปแถกันมาแบบไอ้นี่แม่งเป็นหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นโคตรหนุกเลยบอกเลยอ่ะตอนนี้ผมลืมอธิบายด้านขวาครับ อันนี้ก็จะเป็นสกอร์เสมอนะครับอ้าวเสมอเหรออ๋อเฮ้ยพูดยังไม่ได้ครับได้สกอร์เสมอเลย ก็จะเป็นสกอร์ที่ว่าในการโหวตนะครับ เท่ากันก็คือ yes กับ no เท่ากันนะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ ส่วนนี้ freedom ก็จะเป็นคะแนนที่ผมบอกไปนะครับ ว่าต้องได้5คะแนนถึงจะชนะตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นเผด็จการ ถ้าสมมติได้คะแนน6คะแนนก็ชนะนะครับ ตรงนี้ก็นี่มีจะมีบอกอยู่ เช่น อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร ผมไม่รู้ ส่วนอันเนี้ยก็คือ Assassin Order ก็คือทางด้านของการที่ว่าให้ทำการประทานนะครับ แบบสามารถฆ่าเลือกฆ่าคนได้นะครับ ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณเลือกฆ่าคนได้ ถ้ายิ่งเผด็จการเยอะๆนะ <laughs> อันนี้ก็ชนะไปนะครับคนเมื่อกี้ออกอะเอาออกเรียบร้อยสวยงามดีครับ มันต้องกลางคืนนะคุณผู้ชม ผมคงอาจจะมารีวิวได้เท่านี้เพราะว่าเนื่องจากผมอัดตอนเช้าๆตอนกลางคืนผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ ก็รีวิวบรรยากาศคร่าวๆแล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆก่อนผู้ชมต้องไปลองเล่นเองแล้วมันโคตรหนุกเลยล่ะยิ่งเล่นกับเพื่อน หาเพื่อนสัก10คนนะคุณผู้ชม ไม่ก็คนออนไลน์ก็ได้สัก10คนเล่นกันมันมาก พูดตรงผมพูดตรงมันมากสุดๆเลย เอาแล้วก็มีอธิบายตรงนี้หนึ่งพนุงเผด็จการคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าเผด็จการนะครับ ได้ประมาณสัก3คะแนนเป็นต้นไปแล้วหรือเท่ากับ3คะแนนนะครับกดเย็นไปก่อน ก็คือถ้าสมมติว่าคนนี้ถ้าสมมติว่าฝั่งเผด็จการได้มากกว่า3แต้มหรือ3แต้มแล้ว แล้วคนที่ได้ดัก Dictator นะครับ ก็คือตัวผมเนี่ยถ้าสมมติไอ สิ่งที่ผมเป็นอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าผมได้เป็นนายก หรือว่าผมได้เป็นประธานอ่ะคือเราชนะเลย คือเผด็จการจะชนะเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้มันจึงยากมากว่าใครเป็นต้องดูว่าใครเป็นเผด็จการแบบผู้หญิงคนนี้ หรือจะเป็นเผด็จการแบบผมนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกผิดก็คืออาจจะแพ้เลยฝั่ง ประชาธิปไตย แต่ถ้าสมมติว่าเลือกถูกก็อาจจะชนะ แต่ถ้าเผด็จการเลือกผิด ประชาธิปไตยก็อาจจะชนะเลยเช่นกันนะครับผม ก็คือมันแบบ เล่นเล่นเหลี่ยมกันมากๆเลยคุณผู้ชม โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โหวตล่ม อ๋อคนนี้มัน no สองคนแล้วนี่หว่า เอามันออกไปแล้วคุณผู้ชม เอาไม่ได้ออก no สองคนเลยดิวสามถ้าสมมติดิวเขาจะเป็นไงนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะ random มั้ง เอ้ย ผมเป็นนายก เชื่อฉันเชื่อฉัน ผมเป็นนายก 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 นายก นายก ไม่ใช่แหละ ก็รอก่อนไปครับผู้ชม มันสองคนนี้ AFK ก็ต้องทำใจครับ ผมต้องทำใจ ถ้าตอนกลางคืนมันมากเลย รอแป๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ระหว่างนี้อธิบายอะไรได้อีก ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าบางทีไอ้นโยบายนะครับ ที่เราเนี่ยเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็ผมได้เป็นอันนี้ข้างล่างนายกรัฐมนตรีครับ อันนี้เราจะต้องรอทางด้านของ ประธานเลือกมานะครับ นี่ประธานจะทำการลบนโยบายออกไปหนึ่งอันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เขาลบ เผด็จการไม่ก็ลบ อิสรภาพออกไปแน่นอน ผมเลือกได้แค่อิสรภาพ ผมก็ต้องทำใจเลือกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่สามารถ เลือกก็ได้ว่าจะยกเลิก ผมก็เลือก freedom ไป นี่คุณผู้ชม freedom ก็จะได้1คะแนนนะครับ แบบนี้ ซึ่งก็คือแบบว่า มันสามารถกดนี่คนนี้เดินแล้ว same I want AFK โอ้ยโรมันตอบแล้ว ผมเลือกคุณผู้หญิงดีเพราะว่าเขาเป็น dictator เหมือนกัน เมื่อเขาเป็นเผด็จการเหมือนกัน ผมเชื่อมั่น ผมอยากลอง เพราะว่าเราเป็นเผด็จการด้วยกัน ก็คือบางทีนะครับผู้ชมตอนที่ว่าประธานสภานะครับ แบบว่า ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วแบบว่านโยบายเอาให้ออกขึ้นมานะครับผู้ชมมันจะมีแบบบางทีมันจะสุ่มได้แต่ฟ้าล้วนแดงล้วนนะครับผู้ชม ก็คือประธานสภาจะเป็นคนคัดกรองให้นายกเลือกอีกทีผู้ชม เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นแดงล้วนอาจจะแดงล้วนอาจจะเป็นฟ้าล้วนหรือจะเป็นแดงปนฟ้าฟ้าปนแดงอย่างเงี้ยครับ โดยที่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากโหวตนะครับ เราก็สามารถ ถ้าเราไม่อยากเลือกนโยบายนะครับ ก็สามารถกดยกเลิกการ เลือกตั้ง การเลือกนโยบายนะครับ แล้วทำการจบทันทีนะครับผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนนายกเปลี่ยนอะไรไปเลย อู้นี่ไงผู้ชม the yes แล้ว นี่ไว้ใจผมไว้ใจผม นี่อ่ะคุณผู้ชมผมรีมูฟออกเลย ผมรีมูฟออกเลยคุณผู้ชมนี่อ่ะแดงเลย <laughs> แดงเลย My God My God โอ้ you are my เผด็จการตื้อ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  แม่งคนนี้คือเผด็จการคุณผู้ชม เย็ดไอ้ผมเชื่อโอเคผมเชื่อ เมื่อกี้มันเรื่องบังเอิญครับอ๋อไม่ใช่มันมีคนซ้อนอยู่ผมลืมผมดูผิด เขาซ้อนกันอยู่ อะไร I be right back ฉันจะกลับมาเหรอ ใช่ไหมมันแปลอย่างนั้นได้ปะผมไม่แน่ใจบางทีผมก็เอ้ย นี่ด็อกเตอร์ รอนโยบายมา ผมรอประธานเอานโยบายออกก่อนคุณผู้ชม หรือ <laughs> เลือกเลยเผด็จการเนอะ เนี่ยเผด็จการโอเค AFK เอาล่ะตอนนี้ก็จะให้ประธานสภาครับเลือกอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ เลือกโรมาซิโนมาอะไรสักอย่าง กระดองกระยอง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  ระหว่างนี้ผมว่าคงน่าจะ speed คูณ2คูณ3แล้วมั้งครับผู้ชมเพราะว่าเนื่องจาก รอนานจัดคนเละผมเนี่ยรอนานจัด จึบจึบจึบตอนนี้คือผู้ชายคนนี้ก็คงแบบว่าน่าจะเป็น freedom นะผมว่า เพราะว่าผมเห็นเนี่ยผมเห็นคนนี้มันเป็นเผด็จการแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เหลือเป็น freedom หมด ก็ เขาคงแบบเอื้อมแล้วแบบว่าคนเล่นน้อยจัดชนะก็ชนะไปเถอะ <laughs> อะไรผมเดานะไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมเท่าที่ดูมาเหมือนจะเห็นว่าเผด็จการเหมือนจะน้อยกว่า ประชาธิปไตยบ่อยครั้งนะครับคนอะจำนวนคนถึงแม้จะมี6คนเท่ากันแต่ จะมีเผด็จการอยู่2คนมั้งแล้วก็ประชาธิปไตยอยู่4ใช่ประชาธิปไตย4ผมเคยเล่นตอน10 v 10ไอตอน10คนครั้งนึงผู้ชม ตอนนั้นแม่งแบบอะไรนะ <laughs> ประชาธิปไตยแบบ ประชาธิปไตย6คนแล้วก็เผด็จการ4คนมั้งถ้าผมจะไม่ผิดประมาณนั้น ก็คือส่วนใหญ่เผด็จการน่าจะน้อยกว่านะผมคิดว่า ถ้าแต่ว่าได้อีกแต้มนึงเราจะสามารถ <laughs> Assassin Order อะไรเว้ย ฆ่าคนได้คนหนึ่ง yes ไปเลยนี่ yes เลย yes sir oh yeah yes yes เอาเลยเอาเลย นโยบายดีเด่นของพวกเราชาวอเมริกาเฮ้ยเรียบร้อยประธานสภา เลือกเลยครับพี่ ก็คือถ้าสมมติว่าไอของเผด็จการมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ หน้าที่ทั้งหมดก็คือประธานสภาจะเป็นคนเลือกหมดเลยครับเช่นอันนี้สั่งฆ่าคนใดคนหนึ่งอันนี้ต้องฆ่าคุณผู้ชม จะฆ่าคนที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้จะฆ่าไอ้ตรงนี้ก็ได้หรือจะฆ่าคนนู้นก็ได้นั่นฆ่าคนนู้นอยู่เลย ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็จะเหลือ4คน ใช่ ก็จะเหลือ4คน แต่ก็ยังเล่นไปได้ต่อเพราะเขาไม่ได้ออกนะครับเขาแค่โดนฆ่า ตอนนี้เผด็จการก็ชนะแล้ว นะครับ ก็ต้องรอ โอ้ย I happy ผมเป็นคนดีขอบคุณครับ ผมเป็นนายกรัฐมนตรี เชื่อผม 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 เชื่อผมครับทุกคนเชื่อผม เราเป็นคนดี เอ้ยแต่มันอันนั้นเนี่ยนะมันเกิน3แต้มแล้วผมพอผมขึ้นไปผมชนะ ใช่ใช่ถ้าแบบว่านี่ไงสามมันเกิน3แต้ม มันหลัง3แต้มเนี่ยมี after three เนี่ย จะกลายเป็นจบเกม เรียบร้อยผู้ชมจบเกมแล้ว เอ้า อันนี้ก็อ๋ออันนี้เป็น freedom อันนี้ก็เป็น freedom จบเกมแล้วคุณผู้ชมอู้กว่าผมจะอธิบายถูกอัดไปตั้งหลายคลิปเลย yes sir ก็ สุดยอดนะคุณผู้ชม แต่คนเล่นน้อยไปหน่อยเสียดายนิดนึง ถ้าเป็นตอนกลางคืนน่าจะคนเล่นเยอะกว่านี้ครับผม ก็ ขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปนี้นะครับผมใครที่อยากคอมเมนต์อะไรใต้คอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกนะผมว่าผมชอบเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมลองไปเล่นนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ See you again next time and every day ครับผม